สวัสดีจ้าวันนี้ก็มาพ้อกันที่ช่อง Nooring channel ค่ะมื้อนี้เฮาก็มีตำสามสหายมากินกันอีกแล้วจ้า ตำสามสหายตำสับปะรดตำบักนาดบ้านเฮานะตำบักนาด แล้วก็บักม่วงแล้วก็ บักซีดาบักซีดาภาษาไทยเอิ้นฝรั่งค่ะ <coughs> มาเลยจ้ามื้อนี้บ่เว้าหลายคำแรกคำแรกคำแรกอีกแล้วคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆค่ะ อืม โอ้ย คำใหญ่ๆค่ะ คำใหญ่ๆบ่ได้ใหญ่จักเทื่อ อาจ้าคำแรกคำใหญ่ๆกันเลยค่ะ อืม เบียร์มากินนำกัน โอ้ยแมงวีเด้อพี่น้อง สนน่ะ อืม แซ่บ อืมคำใหญ่ๆจะคำพี่น้อง แซ่บๆ มาเด้อค่ะกินนำกัน มื้อนี้ก็บ่มีหยังมาเว้าอีกแล้ว <laughs> มันเป็นยังไงบ้างคะ นั่งกินไม่พูดไม่จาเลยนะคะ อู้แซ่บแซ่บ อื้อหือเหงื่อแตก อืม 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 แซ่บ เสียงรถก็หลายหลาย พี่น้องคลิปนี้เราก็จะมาแป๊บเดียวเนาะ มาแป๊บเดียวนะคะ หายแล้ว เผ็ด อืม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพจ ถ้าไผอยากให้เฮากินหยังให้เบิ่งกะอย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปเด้อจ้า คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย